พรจากฟ้า
การทำความดีนั้นสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเอง ผู้อื่นไม่สำคัญและไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องเป็นห่วงหรือต้องรอคอยเขาด้วย เมื่อใดลงมือลงแรงกระทำแล้ว ถึงแม้จะมีใครร่วมมือด้วยหรือไม่ก็ตาม ผลที่ดีจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน และยิ่งทำมากเข้าด้วยนานเข้า ยั่งยืนเข้า ผลดีก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้น และแผ่ขยายกว้างออกไปทุกที คนที่ไม่เคยทำดี เพราะเขาไม่เคยเห็นผล ก็จะได้เห็น และหันเข้ามาตามอย่าง
โครงการครูตำรวจข้างถนนเป็นโครงการของ กองบัญชาการตำรวจนครบาล การเป็นครูตำรวจข้างถนนก็คือการ ไปสอนชีวิตเขามากกว่าที่จะสอนบทความหรือการศึกษาที่มีชั้นระดับ การสอนครูตำรวจข้างถนนไม่มีอุปกรณ์ในการสอน เป็นวัฒนกรรมในการจัดสรรหาอุปกรณ์ใกล้เคียง เช่นก้อนดินก้อนทรายที่อยู่ในบริเวณละแวกนั้นเอามานิมิต บวกลบคูณหารเป็นก้อนหินก้อนทรายหรือเล่นกีฬา ให้เขาเล่นกีฬาให้รู้จักกติกาของสังคม สามารถสร้าง จิตใจให้เขามี รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย การที่ตำรวจเข้าไปทำงานตรงนี้ เหมือนกับการชุบชีวิตหรือฟอกชีวิตเขาอันดับแรก เขาเรียกเราพ่อ พ่อครู พ่อดาบ พ่อสมศักดิ์ ครูหลายๆอย่างที่เขาเรียกมา เป็นความภาคภูมิใจที่เขา เรียกเราด้วยหัวใจที่แท้จริง และเราก็มีหัวใจให้เขาโดยแท้จริง โดยการที่ว่า จะให้เขาเป็นคนดีในสังคมตรงนี้ การที่ได้ช่วยเหลือเยาวชน ซึ่งด้อยโอกาสที่แท้จริงเนี่ย เป็นความสุข ที่เราปรารถนาไว้แล้ว เหมือนกับเราเป็นข้าทาสของแผ่นดินนะครับ เมื่อเราเป็นข้าทาสของแผ่นดินแล้วเนี่ย สิ่งอะไรที่จะให้ จะให้กับคนที่ไม่มีโอกาส แล้วเราให้เขามีโอกาส เราให้เขาเป็นคนดีในสังคม ตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจของ ของผมอย่างมากที่ได้กระทำตรงนี้
ทุกเส้นทางคือความประทับใจ สู่ฟากฟ้าทุกมุมโลก ด้วยจุดหมายกว่า เจ็ดสิบ เมืองใน ห้า ทวีป การ